ก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆใส่น้ำครั้งที่หนึ่งวันที่หนึ่งของข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งแป้งที่ใช้โดนหวานครับ นับเบ็ดเสร็จรวมมาจนถึงวันนี้ก็ห้าวันพอดีครับเพื่อนๆ ที่เราใส่น้ำ ลักษณะความยืดความโตของต้นข้าว ก็เดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้ดูครับ ว่าประมาณไหน มันก็เป็นข้าวทรงเดียวกัน สิ่งที่ผมสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ความละเอียดของกล้องไม่สามารถอธิบายให้เพื่อนๆเห็นได้ก็คือ ความเขียวเข้มของใบครับ ข้าวเนี่ย มีความเขียวความเข้มที่ผิดปกติ มากครับเพื่อนๆ นี่คือสิ่งที่ อยากจะให้เพื่อนๆมองตามไปกับเราครับเพื่อนๆว่า ขั้นตอนของการพ่น อาหารเลี้ยงเชื้อทางดิน แบบไม่ต้องเสียเวลามักกองปุ๋ยแบบโบราณโบราณที่ใครต่อใครพาทำนะครับ แล้วก็การเอาขี้หมูมาหวานแล้วก็มักไว้ในนา แล้วก็ ถ่ายเปิดดินลึกๆครับเพื่อนๆ มันมีสัญญาณดีๆหลายเรื่องครับ ที่มันทำให้ เราเห็น และก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างชัดเจน ของสิ่งที่ผมพยายามจะนำร่อง พาเพื่อนๆทำในแบบที่ใครต่อใครอีกหลายๆชีวิต ที่มีความรู้มากแต่ไม่อยากให้คุณรู้